แนวชายแดนไทยพม่าบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่มีผืนป่าสาละวินนะครับที่นี่ถือว่าเป็นแหล่งไม้สักทองขนาดใหญ่ของประเทศและได้ถูกขบวนการลักลอบตัดไม้สักทองอย่างต่อเนื่องกระทั่งล่าสุดเจ้าหน้าที่ทหารได้ใช้ยุทธการสยบสาละวินเข้าพื้นที่ตรวจจับพบไม้สักและไม้แปรรูปจำนวนมากติดตามจากรายงานนักข่าวพลเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ
ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาเฮลิคอปเตอร์จำนวน สิบสอง เที่ยวบินทยอยนำกำลังหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบหก เข้าตรวจสอบป่าสงวนแห่งชาติป่าสาละวินบริเวณอำเภอแม่เสลียงและอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอน ปฏิบัติการครั้งนี้เป็นไปตามภายใต้ยุทธการสยบป่าสาละวินโดยอาศัยจังหวะวันหยุดที่คาดว่ากลุ่มขบวนการจะใช้ช่วงเวลาในวันนี้ตัดไม้สักทองบริเวณป่าริมน้ำสาละวินเพิ่มขึ้น เจ้าหน้าที่ตรวจพบไม้สักท่อนได้กว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ท่อน ไม้แปรรูปกว่า ห้าร้อย แผ่น พร้อมเครื่องยนต์สองเครื่อง เลื่อยวงเดือนหนึ่งชิ้น ซึ่งถือว่าเป็นการลักลอบตัดไม้ครั้งใหญ่อีกครั้งในผืนป่าสาละวินที่มีเนื้อที่กว่าล้านไร่
ไม่ถึงว่า เขาจะกล้านะครับจะกล้าทำได้ขนาดนี้ ซึ่งในส่วนตัวเราเห็นว่า คนที่ทำน่ะ จะมีความมั่นใจมากนะครับมั่นใจมากว่า เราไม่สามารถทำอะไรเขาได้ แต่ในที่สุดนะครับทุกฝ่าย ได้ข้อมูลร่วมกันนะครับ ได้ข้อมูลร่วมกัน ส่วนที่กำลังเข้าดำเนินการ ถ้าไม่ใช้อากาศยานกดดันเนี่ย เราตามเขาไม่ทันครับทุกวันนี้เฉพาะหน่วยงานกรมป่าไม้เนี่ย ถ้าให้ทำผลงานอย่างนี้เนี่ยเป็นเรื่องยากพอสมควรครับต้องสนที่กำลังอย่างเดียวครับ
ลักษณะของไม้ที่พบมีร่องรอยการตัดไม่เกินสามเดือนเตรียมนำผูกเป็นแพ ล่องไปตามลำน้ำสาละวินและยังมีไม้ที่ถูกตัดหลงเหลืออยู่ในป่าอีกจำนวนหนึ่งเจ้าหน้าที่จึงยังต้องสนธิกำลังกดดันอย่างต่อเนื่อง
ตามลำน้ำสาละวินนั้นเรามีเรือเร็วลาดตระเวนอยู่สม่ำเสมออยู่แล้ว แต่ว่ากลุ่มขบวนการเนี่ยอาศัยอย่างที่ท่านเห็นนะครับเป็นร่องน้ำบริเวณร่องน้ำที่ใกล้กับ แม่น้ำใหญ่คือแม่น้ำสาละวินเขาจะตัดเพื่อที่จะรอเวลาน้ำขึ้นนะครับแล้วก็ใช้เวลาทำงานเวลากลางคืนนะครับอุปกรณ์ที่ใช้น่ะจะใช้อุปกรณ์ที่เงียบที่สุดก็จะไม่ใช้โซ่นะครับจะใช้จะใช้เลื่อยตั้งนะครับเป็นท่อนท่อนไป
ที่ที่เห็นอยู่นี่จุดหนึ่งนะครับ มีทั้งหมดอยู่ประมาณเกือบสิบจุด ในการดำเนินการทั้งในส่วนที่แปรรูปแล้ว และในส่วนที่ยังเป็นไม้ท่อนอยู่ ในการดำเนินการต่อไปนั้น หน่วยงานของกรมป่าไม้ก็จะได้ดำเนินการในการ ตรวจยึดหรือดำเนินการทางด้านกฎหมายที่เกี่ยวข้องต่อไปครับ สำหรับการดำเนินการขบวนการในการลักลอบตัดไม้ทำลายป่านั้นทาง ผู้บัญชาการทหารบกได้สั่งการให้ตรวจสอบ หา กลุ่มขบวนการให้หาตัวให้ได้เพื่อดำเนินการตาม กฎหมายบ้านเมืองต่อไป
นับสิบปีที่ผ่านมาผืนป่าสาละวินเคยถูกลักลอบตัดไม้สักนับหมื่นต้นมาแล้วและมีการอ้างว่าเป็นไม้จากฝั่งพม่าการลักลอบตัดไม้สักในป่าสาละวินครั้งนี้ก็นับเป็นการลักลอบตัดไม้ครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าหากทุกหน่วยงานร่วมกันทำงานอย่างจริงจังก็สามารถขจัดขบวนการลักลอบตัดไม้ครั้งนี้ไปได้ ภาพและเรื่องราวจากนักข่าวพลเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน